อัปเกรดทั้งเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait แล้วก็ Portrait Video นะครับไปกับ OPPO Reno7 5G นะครับที่รอบนี้ได้ 3 กล้องหลัง AI Camera 64 ล้านพิกเซลมาช่วยให้มีความคมชัดมากขึ้น พร้อมกับการประมวลผล AI นะครับ ใครที่ได้ชมคลิป Unbox จากทาง droidsans ไปแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นเรื่องของความสามารถตัวกล้องจาก OPPO Reno7 5G กันไปนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยตัว 3 กล้องหลังก็จะมีเซ็นเซอร์หลัก 64 ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็ตัวกล้องหน้าเซลฟี่อัปเกรดขึ้นมาเป็น 32 ล้านพิกเซลนะครับ โดยจุดที่ทาง OPPO เน้นก็คือเรื่องของการถ่ายภาพในสไตล์ของ Portrait นะครับ รอบนี้การเบลอฉากหลังการปรับระดับนะครับ เรื่องของ bokeh เนี่ยเราสามารถควบคุมได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเลเวลในการปรับ bokeh มีตั้งแต่ 0.9 นะครับ และก็ไล่ไล่ไล่ไปครับจนสูงสุดที่ F10 ก็คือให้ภาพมันชัดทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องการถ่ายสไตล์ bokeh ประมาณไหน ต้องการจะเลือกปรับระดับการเบลอยังไงเนี่ย ก็สามารถควบคุมได้เองเลยครับ วิธีการครับก็ปรับมาที่โหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับ ตรงนี้นะเสร็จแล้วก็มาเลือกค่ารวบแสงตรงนี้ครับ แล้วก็มาสไลด์นะครับตัวของ F ว่าต้องการให้มันเบลอมากเบลอน้อยแค่ไหนนะครับนี่ ถ้ากว้างหน่อยคือเลขน้อยๆเนี่ยก็ข้างหลังก็จะเบลอมากๆ ซึ่งคราวนี้นะครับใน Reno 7 เนี่ยมันจะมีตัวของ Retouching Effect ให้เราสามารถจะเลือกปรับเรื่องของความเนียนใบหน้า แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์สีสันต่างๆ ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นกล้องเซลฟี่นะครับ อันนี้เราสามารถจะเลือกปรับนะครับ ส่วนของการ retouch ใบหน้าเนี่ยได้มากขึ้น แล้วก็ตอนแรกมันจะมีการสแกนใบหน้าให้ด้วยนะครับ ทั้งเรื่องของดวงตานะครับ จมูกคาง แล้วก็มีการเติมแต่งส่วนต่างๆ รวมถึงการปรับแบบ 3 มิติด้วย และในส่วนของฟีเจอร์นะครับ Bokeh Flare Portrait อันนี้อาจจะเห็นมาในรุ่นก่อนๆแล้วนะครับ ความแตกต่างในตัวของ OPPO Reno7 5G ก็คือเรื่องของความแม่นยำนะครับ เพราะมีการปรับอัลกอริทึมในการเช็ควัตถุด้านหน้าฉากหลังความลึกเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัว bokeh นะครับมันก็จะปรับไปโดยอัตโนมัตินะครับตามฉากหรือว่าสถานที่เราไปถ่าย อย่างเช่น ในช่วงเวลากลางวันแสงลอดต้นไม้เป็นแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าไปถ่ายในแบบริมทะเลสาบนะครับหรือว่าตรงแม่น้ำเนี่ยแสงสะท้อนจากพระอาทิตย์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ครับก็ปรับมาที่ตัวของ Bokeh Flare Portrait ครับเสร็จแล้วก็ลองมาใช้งานกันดูนะครับ ถ้าเกิดไปเจอพวกแสงไฟประดับตามสถานที่ต่างๆ ตามเทศกาลนะครับ หรือจะเป็นทิวทัศน์แบบมุมมองจากบนตึกสูงนะครับ แบบพวก rooftop อันเนี้ยก็จะให้อารมณ์ที่แตกต่างกันไป ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็คือ AI Highlight Video นะครับ เราก็แค่กดที่ปุ่มเดียวด้านบนตรงนี้ครับในโหมดถ่ายวิดีโอ มันก็จะมีการปรับเรื่องของ White Balance Dynamic Range ให้โดยอัตโนมัติ ถ้าเกิดมีการถ่ายวิดีโอ ในช่วงที่เดินผ่านแล้วสภาพแสงมันเปลี่ยนครับ อย่างเช่นเราเดินจากที่ที่แบบอยู่ในสวนสว่างๆ ผ่านประตูเข้าไปในคาเฟ่นะครับ เป็นลักษณะของ indoor หรือว่าแสงน้อยลงเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัว Night Mode นะครับ เพื่อช่วยเติมแสงและความสว่างเข้าไปในคลิปของเรา และก็ยังมีเรื่องของตัว Color Portrait นะครับ ช่วยป๊อปหรือว่าดึงสีเอาวัตถุด้านหน้านะครับ ให้มันเด่นชัดขึ้น เปลี่ยนสลากให้เป็นสี monochrome ขาวดำ ส่วนใครที่นิยมในการถ่ายวิดีโอนะครับ เอามาเล่าเรื่องราวเป็น vlog ต่างๆเนี่ย มันก็จะมีให้ใช้งานอีกหลายโหมดเลยครับ อย่างเช่นตัวของ Dual View นะครับ สามารถใช้งานกล้องหน้าหลังไปพร้อมกันได้นะครับ บน OPPO Reno7 5G บางช็อตบาง moment ต้องการอารมณ์แบบ slow motion ก็เลือกโหมด slow motion ได้นะครับ หรือในบางช็อตที่ต้องการเดินเล่าเรื่องราวไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถใช้ตัว Ultra Steady นะครับ เปิดช่วยให้วิดีโอเนี่ยมันนิ่งขึ้นครับ ลดอาการสั่นไหวของภาพ แล้วก็ยังสามารถเลือกแตะที่หน้าจอ 2 ครั้งนะครับ ในวัตถุที่ต้องการให้เราล็อกโฟกัสนะครับ เรียกว่าเป็น focus tracking โดยการทำงานก็จะเป็นการล็อกที่ตัววัตถุหรือว่าสีสันของวัตถุนะครับ ถ้าเกิดบางครั้งเลื่อนออกไปนอกเฟรมและกลับเข้ามาเนี่ย ก็ยังสามารถจับโฟกัสได้อยู่ ซึ่งตัวกล้องหลังของ OPPO Reno7 5G นะครับ ก็เซ็นเซอร์หลัก 64 ล้านพิกเซลนะครับผมก็สามารถเลือกถ่ายที่ความละเอียดสูง Ultra HD ได้นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับ 8 ล้านพิกเซลสำหรับการถ่ายภาพมุมกว้างนะครับ แล้วก็ยังมีตัวกล้อง macro นะครับ 2 ล้านพิกเซล อันนี้เอาไว้ถ่ายภาพแบบ close up ระยะใกล้ประมาณ 4 เซนติเมตร ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ก็มีความละเอียดสูงถึง 32 ล้านพิกเซลนะครับ OPPO Reno7 5G นะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD นะครับผมแล้วก็อัตรา refresh rate ที่ 90 Hz ส่วนของ Touch Sampling หรือว่าการตอบสนองของตัวหน้าจอนะครับสูงสุดที่ 180 Hz นะครับเวลาใช้งานก็จะลื่นติดนิ้วนะครับ ส่วนการเล่นเกมเนี่ยก็ทำให้การตอบสนองต่อการกดหรือว่าออกคำสั่งเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับ โดยตัวชิปเซตเนี่ยเป็น MediaTek Dimensity 900 ครับรองรับการใช้งาน 5G ส่วนแรมของตัวเครื่องนะครับให้มา8 GB ถ้าเกิดว่าใครมองแล้วอาจจะเปิดแอปไม่พอ เปิดเกมใหญ่สลับไปสลับมาโอเคไหมเนี่ย ยังสามารถมาเลือกเปิดตัวของ RAM Expansion นะครับ เพิ่มหน่วยความจำดึง Virtual Memory เข้ามานะครับ เพิ่มอีก5 GB ก็จะเป็นทั้งหมด 13 GB นะครับ ซึ่งการดึงเอาตัวของรอมประมาณ5 GB เนี่ยผมว่าสบายๆ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยให้หน่วยความจำมาถึง 256 GB เริ่มกันที่ ROV นะครับผมตัวนี้ก็เล่นได้สบายๆครับลื่นๆ เปิด frame rate สูงได้กราฟิกสูงได้นะครับ ระหว่างที่เล่นก็ไม่เจอปัญหาเรื่องของอาการ lag หรือ frame rate ร่วงเลยทีเดียว เรียกว่า Dimensity 900 บนตัว OPPO Reno7 5G ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้สบายครับ PUBG New State ก็ทดลองปรับเรื่องของ frame rate กราฟิกเป็นระดับกลางนะครับ ก็ให้รูปแบบการเล่นที่ลื่นไหลไม่แพ้กับตัวของ ROV นะครับผมอาจจะลองเลือกปรับให้เฟรมขึ้นไปสูงหน่อยก็ได้นะครับ แต่ต้องมีการลดทอนฝั่งของตัวกราฟิกลงมานิดนึงเพื่อให้เกมยังลื่นเหมือนเดิม สำหรับ Genshin Impact ครับก็ถือว่าเอาอยู่เหมือนกันสามารถเล่นได้นะครับที่กราฟิกระดับกลางค่อนไปทางสูงนะครับความต่อเนื่องความลื่นของ frame rate ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ที่เราไม่ได้ปรับสูงสุดไม่ใช่มันเปิดไม่ได้นะครับเปิดได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในสภาพห้องที่อุณหภูมิสูงหน่อยนะครับพอเล่นไปสักพักตัวเครื่องอาจจะอุ่นขึ้นมานะครับทำให้พวก frame rate และก็ภาพกระตุกได้ เพราะฉะนั้นเลยเลือกปรับกราฟิกที่ระดับกลางครับเพื่อให้สามารถเล่นได้ยาวๆน่าจะโอเคกว่า ส่วนฟังก์ชันและก็ฟีเจอร์ในการใช้งานนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับ ColorOS 12 นะครับบน Android 11 ซึ่งในการใช้งานครับก็สามารถแบ่งหน้าจอ Multi Window นะครับหรือว่าทำหน้าต่างลอยได้ โดยเฉพาะตัวของ Smart Sidebar ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหรือว่าเป็นทางลัด ให้เราสามารถจะสลับแอปไปมาครับหรือเปิดเป็นหน้าต่างลอยขึ้นมา รวมถึงเลือกบันทึกหน้าจอแล้วก็อัดวิดีโอหน้าจอได้ด้วยนะครับก็สามารถเลือกเปิดแอปอย่างเช่นเครื่องคิดเลขนะครับให้เป็นหน้าต่างลอยได้นะครับหรือว่านี่โคมนี่ไงมีโคมลอยด้วย อ้าวเฮ้ยเหมือนเวอร์ชันนี้นะครับซ้อนกันได้หลายหน้าต่างมากขึ้นด้วยนะนี่ไงเปิด2หน้าต่างมาถ้ามันจะทับกันก็ย่อลงไปก่อนหรือไม่ก็พับมันใสๆก็ได้นะครับแบบนี้แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดไอ้ตัวแถบตรงกลางเนี่ยมันโดนบังอยู่เราก็จะไปแตะไปขยับไม่ได้นะครับก็ต้องเลื่อนลงไปก่อนแล้วก็เอานี้เลื่อนขึ้นมาแบบนี้ เพราะว่าตัวควบคุมเนี่ยมันคือขีดตรงกลางตรงนี้นะครับเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาถ้าเกิดไปแตะตัวอื่นเนี่ยมันจะเลื่อนขยับไม่ได้นะครับนอกจากเป็นคำสั่งแบบปิดหรือว่าย่อขยายหน้าต่างแล้วก็มีฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาครับแล้วผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจก็คือเรื่องของตัว anti peeping นะครับหรือป้องกันคนอื่นมาแอบอ่านข้อมูลของเรามาดูหน้าจอนะครับก็คือถ้าเกิดเรามีการสแกนใบหน้านะครับเอาไว้สำหรับการปลดล็อกเครื่องแล้วเนี่ยเราสามารถจะเปิดฟีเจอร์ป้องกันคนอื่นแอบมองการแจ้งเตือนได้นะครับนี่ก็เปิดตรงนี้ปุ๊บนะครับเสร็จแล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราถือมือถืออยู่คนเดียวนะครับเวลามีแจ้งเตือนอะไรขึ้นมาอย่างเช่นมีพ่อแม่เพื่อนแฟนทักมาก็จะมีข้อความมาด้วยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวของ OPPO Reno7 5G มันตรวจสอบได้ว่าให้มีคนยืนอยู่ข้างๆคราวนี้ข้อความแจ้งเตือนน่ะมันจะโผล่แค่ว่ามาจากแอปอะไรแต่ซ่อนข้อความเอาไว้ครับ แล้วยังมีโหมด Hand Free นะครับให้เราสามารถจะควบคุมตัวเครื่องได้โดยไม่ต้องแตะหน้าจอครับเผื่อบางครั้งเราอาจจะวุ่นวายอยู่กินข้าวจกนั่นจกนี่แล้วบางทีแบบต้องการจะเลื่อนฟีดอ่านไปด้วยนะครับก็ใช้มือนะครับปัดขึ้นปัดลงในการเลื่อนหน้าฟีดหรือว่าไทม์ไลน์ได้ครับโดยที่ไม่ต้องเอานิ้วมือเปื้อนๆนี่ไปแตะหน้าจอ แถมตัวกล้องหน้ายังมีฟังก์ชัน Adaptive Sleep นะครับคือมันจะคอยตรวจจับได้ว่าตอนนี้เรามองหน้าจออยู่หรือเปล่าถ้ามองอยู่หน้าจอก็จะไม่ดับครับเพราะบางครั้งนะครับเราอาจจะอ่านแคปชั่นหรือว่า status ที่มันยาวๆมากๆเนี่ยแล้วมันเกินเวลาตั้งค่าที่จอจะดับแต่ว่าฟังก์ชันนี้ก็มาช่วยเสริมให้นะครับในส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นการใช้งานในเรื่องของอุปกรณ์เซ็นเซอร์หรือว่าพวก GPS นะครับตัวนี้ก็สามารถจับสัญญาณได้เร็วนะครับผมแล้วก็ล็อกสัญญาณได้ค่อนข้างนิ่งด้วยระยะความห่างเนี่ยก็ไม่เกินประมาณ 3-5 เมตรในส่วนของแบตเตอรี่นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าตัวเครื่องมันบางแค่นี้เนี่ยแบตเตอรี่ให้มาเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกว่าความจุเนี่ยมากถึง 4,500 มิลลิแอมป์เลยนะครับแต่พอพูดถึงตัวเครื่องความบางแล้วเนี่ยก็ มาดูเรื่องของลวดลายฝาหลังที่หลายๆคนเนี่ยชอบว่ามันสวยนะครับเงาสะท้อนเป็นลักษณะของ brush metal นะครับเพราะตัวนี้เนี่ยทาง Oppo ก็เลือกออกแบบนะครับด้วยการใช้ตัว LDI หรือว่าเลเซอร์นะครับมาเจาะลวดลายของ Oppo Glow นะครับให้มีลักษณะนะครับลวดลายคล้ายกับฝนดาวตกนะครับที่เรียกว่าเป็น Startail Blue นั่นเองครับส่วนตัวสีดำเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับ glitter นะครับเรียกว่าเป็นสี Starry Black ไปไกลเลยจะกลับมาก่อนครับแบตเตอรี่ความจุ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับผมแล้วก็ยังรองรับเรื่องของการชาร์จเร็วนะครับอย่าง 65 วัตต์ SuperVOOC ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าใช้งานไปแล้วโอ้ยแบตหมดจะชาร์จไวทันไหมถ้าเกิดคุณมีเวลาประมาณ 5 นาทีนะครับอันนี้ไม่ได้มาขายของ <laughs> ไม่ได้ขอเวลาเพิ่มแค่บอกว่าเสียบ 5 นาทีเนี่ยก็สามารถ enjoy ครับเล่นเกมได้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วคือด้วยความเร็วของ SuperVOOC 65 วัตต์เนี่ยใช้เวลาในการชาร์จแบตก้อนนี้นะครับเต็มภายในเวลาแค่ 31 นาทีเท่านั้นนี่คือจากศูนย์เลยนะไป 100% ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็อาจจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนครับชาร์จแบตเร็วขนาดนี้มันสะสมที่ตัวเครื่องหรือแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับต้องบอกว่า Oppo เนี่ยเขาเป็นคนออกแบบพัฒนาระบบของ VOOC กับ SuperVOOC มานะครับก็มีการใช้ระบบแรงดันแล้วก็มีการออกแบบตัว Multi Cooling กับ Safety มาด้วยเพราะฉะนั้นก็มีการควบคุมเรื่องของอุณหภูมิความร้อนในเรื่องของการชาร์จแบตและการใช้งานด้วยนะครับไม่สูงเกินไปแน่นอนส่วนการเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi รองรับทั้ง 5 GHz แล้วก็ 2.4 GHz นะครับผมแล้วก็ส่วนของถาดซิมเนี่ยเป็นแบบ Triple Slot ครับคือฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นถาด Nano SIM 2 ช่องพลิกมาอีกด้านหนึ่งครับก็จะเป็นช่องเสียบ Micro SD ครับยังเติม Memory เพิ่มได้นะครับฝั่งด้านเดียวกับตัวของถาดซิมนะครับจะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปุ่ม power นะครับผมด้านล่างก็จะเป็นช่องหูฟัง 3.5 นะครับไมโครโฟนพอร์ต Type C แล้วก็ลำโพงครับในส่วนเรื่องความปลอดภัยนะครับก็สามารถสแกนนิ้วผ่านเซ็นเซอร์ใต้หน้าจอนะครับหรือว่าใช้การปลดล็อกด้วยใบหน้าก็ได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดถามว่า OPPO Reno7 5G ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับใครก็ต้องบอกว่าเป็นสายที่ชอบเรื่องของการถ่ายภาพนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะเรื่องของพวกสไตล์ Portrait ต่างๆเพราะว่าตัวกล้องกับซอฟต์แวร์ของ Reno7 5G เนี่ยมันสามารถปรับแต่งในเรื่องของระยะการเบลอฉากหลังหรือว่าตัว bokeh ได้หลากหลายระดับมากนะครับแล้วก็มีตัวของ Bokeh Flare Portrait ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับเราใช้พวกกล้องโปรในการถ่ายละลายฉากหลังด้วยนั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวกสายถ่ายวิดีโอชอบทำ vlog ครับชอบทำคลิปสั้นๆก็จะมีตัวของ Soloop นะครับมาเราสามารถจะตัดแต่งตัดวิดีโอง่ายๆแชร์ขึ้นไปตามโซเชียลต่างๆได้ด้วยและตอนนี้ OPPO Reno7 5G นะครับก็วางจำหน่ายแล้วนะครับมี 2 สี Startail Blue นะครับที่เป็นฝนดาวตกแบบนี้แล้วก็ Starry Black ที่เป็นสีดำประกายประกายนะครับทั้ง 2 ตัวมาพร้อมกับสเปคเดียวกันสำหรับ OPPO Reno7 5G นะครับก็วางจำหน่ายที่ราคา 16,990 บาท ใครที่สนใจนะครับได้เห็นฟังก์ชันฟีเจอร์แล้วนะครับอยากไปลองของจริง ตอนนี้ก็ตามหน้าช็อปเนี่ยก็มีตัวเครื่องไปวางให้ทดสอบให้ลอง demo ลองเล่นกันได้แล้วนะครับผมส่วนใครที่มีคำถามข้อสงสัยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาช่วยตอบให้อย่างวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่ช่อง droidsans ให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ